ป้ายบินละ <laughs> มาลูกค้าจ๋า
ลงใหม่อีกแล้ว cotton shirt
เชิ้ต cotton ได้ไหม
<laughs> นี่ไง men cotton shirt
เอออุ้ยสองร้อยตัวเลยเหรอ
สองร้อยตัว
โอ้ my gosh ค่ะคุ้มมากเลยนะ มา
American Eagle
โอ้ไซส์ดีด้วยปะเนี่ยอุ้ยแต่ป้ายนี้ไซส์ดีเยอะเนาะ
cotton นะคะ ป้ายนี้ออกไซส์เล็กนั้น
เออ
โอ้มามันมาเป็นพวงเลยเหรอเลย
เออ นั่นน่ะดิ
เบอร์หนึ่งนะคะคุณพี่
มีไม่เยอะนะพี่นานๆมาทีพี่จ๋าอุ้ยงานดีอยู่เด้อ
cotton ค่ะ
เดี๋ยวขอมัดผมกัน
สะอาดจ้า
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายหน่อยค่ะคุณพี่ อุ้ยทำไมไลฟ์มันค้างอยู่เท่านี้เนี่ย
สะอาดพี่จ๋า
อู้ไซส์ดีมากเลยอ่ะลูกค้าโอ้ป้ายหนีออกแต่แบบไซส์
แสดงว่าป้ายนี้ออก ไซส์เล็กเยอะ
เออออกไซส์เล็กทั้งนั้นเลยอ่ะ
อ่ะใครชอบตามหาขอไซส์เล็กๆจัดไป
ปกติไซส์ใหญ่นะ บอกเลยนะ เสื้อเชิ้ตชายนี่นะ
อ๋อ ปกติไม่ได้ไซส์แบบนี้นะเนี่ย
ค่ะ อู้ H
อ้าว
เอช แอนด์เอ็มมีแบรนด์ด้วยดู
อ้าวจ้ำจ้ำจ้ำ เข้าไปไม่ได้ค่ะลูก no no ค่ะ
โอ้ยไซส์ดีจังลูกค้า ไอ้จ่อย
อุ้ยใหม่นะเนี่ยเบอร์หนึ่งพี่
ใหม่เลยอ่ะ ใหม่เลยครับ ใหม่เลยครับผม
แขนยาวเหรอ แขนยาวเหรอ ยาวล้วนเปล่า
นั่นน่ะสิ มาดูดิ
พี่จ๋า
โอ้โหเอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้ว ผ้าสะอาดเลยลูกค้า
ของเพิ่งลงเมื่อเช้าอุ้ยไซส์แบบ
สดๆเลยอ่ะ อุ้ยไซส์ดีมากอ่ะ ลูกค้า
ฉันนึกว่าใครมาอยู่ในไม่ลงมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเอาเสื้อเชิ้ตไปขายเร็ว ใหม่มากเลยอ่ะ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งห้าห้า
อ่ะ วันนี้ตั้งใจมาซื้ออะไร ใคร อ๋อ
อุ้ย
ว่าปกติต้องทักมาก่อน
ผ้าดีจัง
ใช่
ไม่เห็นทักมา
ถ้าถ้าจะมาเอาเองอ่ะจะทัก
เออเอ๊ะมัน
อันนี้มาพอดีผมมาลามิน่าพอดีก็เลยแบบ
อ๋อ ดูอะไรดีอะอยากดูอะไร
ไอเสื้อสาวอวบหมดยัง
มีจะไปโกดังโน้นได้ปะ
อยู่โกดังโน้น
กำลังมีคนอยู่ไง เดี๋ยวเขาจะมากันหมด
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้เขาพาดู เสื้อสาวอวบอยู่ฝั่งโน้นหมดเลย
อืม
มีหลายรุ่นไงมันมาหลายรุ่นมากเลย
แล้วมีแขนสั้นหนึ่งตัว
เขาเขานั่งดูแล้วเขาเห็นอะไรมันลดราคาอยู่เขาก็เลย
พันห้าหรือเปล่า
น่าจะมา
พันห้าลงเมื่อเช้า
แล้วเขาสไลด์
ไม่ ขายราคานั้นเลย
พันห้า
ราคาเดียวกัน ในไลฟ์นอกไลฟ์ราคาเดียวกัน <laughs> อุ้ยไซส์เล็กว่ะ
ไซส์ไซส์เล็กไซส์ดี
อืม เท่าไหร่อะเราขายเท่าไหร่เนี่ย
ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
เบอร์หนึ่ง เบอร์สองสามพันห้า
รีดนะ รุ่นนี้ต้องรีดนะคะ
ไม่รีบจบ
ไม่รีด ไม่รีดมันมันไม่ได้ไงเสื้อเชิ้ต
โอ้แต่งานสะอาดมากเลยอะพี่ อุ้ยปลายห้อยดูดิ ลูกค้า
อันนี้ไลฟ์อยู่เนี่ย
อะไรอยู
ไลฟ์สิ
่
ของเพิ่งมาเมื่อเช้า
ลงใหม่ใหม่เยอะมาก
ถ้าของมาใหม่ต้องไลฟ์ก่อนไม่งั้น
ลูกค้าไม่รู้โอ้ไซส์ดีมากเลยอะยังไม่เคยเจอบริษัทไหนทำไซส์เล็กเลยนะเนี่ย
ไม่รู้ เออ
พี่เสื้อเชิ้ตคอตตอนนี้เอาจริงๆนะ
ว่าเตรียมจะออก
ไซส์เล็กไม่พอนะ สะอาดด้วยอะ
แบรนด์ดีด้วย
อืม ผ้าดี
Arrow ยู เอส เอ ค่ะ
ผ้าดีมาก
ผ้าดีมากจริงๆ พี่สองร้อยตัว อุ๊ย อันนี้ก็สอบสองร้อยตัวด้วยนะ โคตรคุ้มเลยเดี๋ยวลองหารดูนะ
ใครขายเชิ้ตนะ
ต้นทุนยี่สิบเจ็ดบาท พี่จ๋ารีวิวส่งฟรีนะ
เอาไปรีดขายเลย
โอ้ยป้ายอื่นไม่ขายละขายป้ายนี้ป้ายเดียวพอ
ตัวละร้อย ตัวละร้อย
ค่ะ
ร้อยทั้งร้านอย่างเงี้ยพี่ ใครขายเสื้อเชิ้ต
เออ
อุ้ยเสียงเอ้าอะไรวะ
เปิดไฟหรือฟ้าแลบวะ
ฟ้า ฟ้าแลบเหรอ
นั่นน่ะสิ
โอ้อุ้ย
อ๋อไม่ใช่แล้วแหละ
อุ้ยแต่ก็น่าจะแลบแล้วแหละ เออเฮ้ยวอคอมค่ะ
แขนยาวแต่ปนสั้นนิดหน่อยนะเนี่ย สั้นสองตัวละ
เนี่ยสีสดมากเลย
ผ้าสวยทรงสลิมใช่พี่ต้นทุนยี่สิบเจ็ดบาทผ้าสวยทรงสลิมเลยอะ
เออเนี่ยแหละมันเล็กอ่ะ
ที่มุกสาวอวบมันกี่ตัว
สะอาดด้วย
สองร้อยกว่า
มันก็จะเป็นเสื้อเฉยๆที่เหมือนวันนั้นที่
เออ ใช่ใช่ วันนั้นที่มาเจอรีวิวพอดีนั่นแหละ
โอ้ my god งานดีจัง
โอ้ย ใหม่วะ
ใหม่เลยอ่ะพี่บอกเลยใหม่เลย
เปลือกมังคุด ผ้าสดตัวไหนเลอะก็ซักเอา โอ้
อุ้ยดีมากเลยอ่ะโอ้โหดูดิเธอ
มาจริงว่ะ จริง
ไม้ผ้าดีจังเลยวะ
อืม
พี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียนะคิดให้สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบพอ แต่งานโดยรวมสะอาดแล้วไซส์เล็กไซส์ดีอ่ะ กระสอบสองร้อยตัวคือคุ้มมากปกติอ่ะได้แค่ประมาณ
สี่สิบห้าโลไงร้อยเจ็ด
สี่สิบห้าโลเนาะ
ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบไม่เกิน
บวกลบ อันนี้คุ้มด้วยได้ตั้งสองร้อยตัว อุ้ยลูกค้าดีมากเลยอ่ะ ทรงทรง slim fit จริงๆแหละ ค่ะ
ใส่เล็ก เยอะ
ต้องขายตลาดหนุ่มออฟฟิศ <laughs> เออขายที่ไหนก็ได้คุณพี่โอ้ไซส์ดีมาก S M L ปกติอะเสื้อเชิ้ตไม่เคยเจอนะ S อะบอกเลย
ไม่เคยมีไซส์เล็กเลย <laughs> ถ้าเป็นงานแบบนี้นะงานเชิ้ต
โอ้
อืม
อ๋อเขานับไง เขาจะนับกระสอบสองร้อยตัว
อืม เป็นกระสอบสองร้อยมา ใครจะเอาไปขายนะพี่เชิ้ตตอนนี้ ใส่ได้หมดนะชายหญิงใส่ได้หมดผู้หญิงก็ใส่เป็นแบบ
เออ อุ้ย
เชิ้ต
พี่ดูดิ
เท่ๆใส่คลุมอะไรเงี้ย
ตั้งเท่าไหร่อ่ะ
อืม ถ้าพี่ซักหรือรีดขึ้นมาอีกนะโอ้
อุ้ยพี่ซักรีดแล้ว
พี่ขายได้แพงอีกแล้ว
ใส่งานใส่ถุงพลาสติกอะถุงใส
อืม
repack อะทำ repack ไปเลยใหม่กิบ เอาป้ายมายิงนิดนึงขายไปเลย ตัวละร้อยร้อยร้อยทั้งร้าน
เนี่ยมันมีทั้งสีพื้นแล้วก็มีลายเนี่ยสีพื้นเห็นปะ
ดูจ้ะ
หล่อๆเลยว่า สีพัดทงพัดเทล
พื้นก็อารมณ์แบบอุ้ยต้องแยกสีพาสเทลถ่ายรูปเนาะน่าจะสวยนะเนี่ยลูกค้า
อืม ฉันเหนื่อยกับฝนมากเลยวันนี้
ดูดิงานสะอาดมากเลยอะ งานสะอาดงานดีพี่
อืม
ดูดิ ลูกค้างานดีงานดี
นะครับ
วันนี้พี่นวลเขาจะมาเอาเชิ้ตคอตตอนเก้าพันเอ้ยเจ็ดพันเก้าเจ็ดพันห้าไง
โอ้โหเขาไม่ได้จองไว้ใช่ไหม
อืมเขาอยากได้
นะ ร้อยสี่ร้อยห้า
อุ้ยตัวนี้สวยมาก พี่ดูสกอตตัวนี้สวยมากเลยอะ
อืม
เดี๋ยวพี่แม่แยกสีถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปพูดว่าอะไรเลย
ได้โปรเยอะ
หูยาวจังเลยอะอะไรนะ
ได้โปรเยอะไหม
แดปโปเยแม่ แค่กูจะพูดว่าถ่ายรูปกูจะพูดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ไซส์เล็กจริง
ได้เปอร์เยอะไหม
มีหน้าละมันถึงได้สองร้อยตัว ใครชอบพี่ใครชอบถามอยากได้ไซส์เล็กหน่อย เอารุ่นนี้ไปจ้า
โอ้ขายดีก็ขายง่ายมากนะพี่ต้นทุนประมาณยี่สิบเจ็ดบาท
เนี่ย
แล้วคือพี่ได้งานเบอร์หนึ่งอ่ะ
ดูดิ ใหม่จัง อุ้ย
โอ้โห มาเป็นก้อนเลยเนาะ
เป็นตับตับ
พี่ไปแยกสีพาสเทลก็ได้นะ อุ้ยใหม่จริงลูกค้าจ๋า แยกเลยสีพาสเทล แยกลายลายกับสีสีอ่ะพี่เมย์ ถ้าลายลายมันก็มีเป็นลายสกอตด้วยนะ
เนี่ย
โอ้สวยอ่ะลูกค้าดูดิ สกอตก็ขายแพงได้พี่จ๋า
อืม สวย
ห้าพันห้า รีวิวส่งฟรีนะคะ ห้าพันห้า รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางจ้า
เบอร์หนึ่งนะพี่ เพราะถ้าเป็นเบอร์สองอ่ะหนูจะขายกันสามพันห้า
สามพันห้า
อันนี้ที่มันห้าพันห้าเพราะมันเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ
เบอร์หนึ่งจ้า
เดี๋ยวจะหาว่าทำไมมันแพงเนาะ
แต่พี่เอาเบอร์หนึ่งไปเถอะ พูดจริงๆเบอร์สองหนูก็อยากขายนะ เพราะหนูขายทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สอง แต่อยากให้ลองเบอร์หนึ่งเนี่ย มันดีมากเลย มันดีมาก ไม่เคย ตั้งแต่หนูขายของมาหนูไม่เคยเปิดเชิ้ตเบอร์หนึ่งแล้วไซส์เล็กแบบนี้มาก่อนเลยพี่
ไซส์ ไซส์เล็ก
ไซส์เล็กแล้วแบบได้เบอร์หนึ่งอ่ะ คุณพี่แล้วคุณพี่ได้ราคาแค่เนี้ย ต้นทุนตกประมาณยี่สิบเจ็ดบาท แล้วคือพี่ขายได้แทบทั้งลูกอยู่แล้ว เอาไปรีดนิดเดียว
อืมเนี่ย
ผ้าบาง ผ้าคอตตอนผ้าบาง เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียจะน้อยนะพี่ ถ้าเป็นงานเบอร์หนึ่งนะ แล้วเราส่งให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับกระสอบรีวิว ถ้าเป็นกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะพี่ โอ้ย เนี่ยแล้วถ้าเป็นเจอเป็นสีอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ไปแยกโทนสี คือสีพื้นน่ะ คนถามหาเยอะมาก
ไม่มีจ้ะ
คือมันไม่มี ไม่ใช่ว่าพื้นจะขายไม่ได้นะพี่ ขายได้หมด
คือลูกค้าอยากได้สีพื้นล้วนแต่มันไม่มีอ่ะ
อ๋อแบบ
อุ้ย Banana Republic
สกอตก็ยิ่งขายดี สกอตเราก็ไม่เคยพอขายอยู่แล้ว
ไม่พอจ้า
ไอ้ที่เป็นลายเกี่ยวกับสกอตสกอตอย่างเงี้ยพี่ คือลูกหนึ่งพี่ขายได้หมดเลยทั้งพื้นทั้งลายนะ
โอ้โห ใหม่จริงอะใหม่จริงใหม่แบบยอมรับเลยพี่เลย
ใหม่ใหม่ ใหม่แล้วไซส์ดีด้วย
เออ ใหม่แล้วไซส์ดีอะอุ้ย ป้ายอื่นไม่เอามาขายละ
มืดมากเลยวันนี้
ฉันว่าฉันขายป้ายเดียวดีกว่า
ฝนตก
อืม ต้องปรับแสงอะ
นี่อุตส่าห์มารีวิวเร็วนะ
อืม รีบมานะเนี่ยพี่โอ้ดูดิ
ฝนฟ้าไม่เป็นใจ อย่าบึ้มบั้มมาเลย
อย่าพึ่งนะคะ
สาบานอะไรไว้ปะวะ
อย่าพึ่งนะคะพี่ อย่าพึ่งตึ้มน้ำนะคะ สาบานรักกับใครไว้หรือเปล่ามุกมุก
อืม แบบ ใคร พี่เจนเคยไปสาบานอะไรกับใครบ้างเปล่า หลบ หลบเข้ามาในร้านเลย <laughs> ผมไม่เคยสาบานอะไรกับใคร โอ้โห เยอะมาก สองร้อยตัวจริงเปล่าวะเนี่ย
เออ
มาแบบดีเลย
ค่ะ เยอะมากเลยอะ
งานดีงานดี
งานดีด้วย
นี่
ลูกค้ารีบสั่งเร็วเพราะว่าบางคนอ่ะเขากำลังมีใช้คนละครึ่งไงคนละครึ่ง
ซี เค ซี เค
โอ้ไซส์ดีมากเลย ไปดูไหมฝั่งโน้นไปพี่เจน
พาลูกค้าดูพวกเสื้อสาวอวบหน่อยค่ะ
มีกี่ป้ายว่าไป
อยากได้ราคาไหนจิ้มเลย
ลูกค้างานดีจริงบอกเลยงานดีจริงอันนี้ยอมรับเลยอะผ้าใหม่
อืม ผ้าใหม่อ่ะ ผ้ายังแข็งแข็งอยู่เลยนะพี่
เออเปื้อนเสียคือน้อยมากเลยนะพี่ๆ
อืม เนี่ย
กล้าโชว์ทุกตัวเลย
เอาไปรีดหน่อยเพราะมันยับ
รีดหน่อยทำเป็นงานรีแพ็คส่งได้เลยสบาย
เนี่ย ซี เค อีกแล้ว มีแบรนด์อีกต่างหากนะคะ
มีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยดูสิ
ตัวไหนแบรนด์พี่ๆเอาไปแยกเอา
หูยอะไรเพิ่งจะลงครึ่งเหรอ
อืมฟ้าแลบแป๊บ
นี่เราไลฟ์กันมากี่นาทีแล้วเนี่ย ราคา หกพันห้าร้อยคุณพี่เดี๋ยวแค่ใส่ไว้หน้านี่ดีกว่าเออไม่ใช่
โอ้โหดู
หกพันห้าร้อย
ห้าพันห้า
เนี่ยราคาก็งงมึนงงไปหมดแหละ
ฟังเสียงฟ้าร้องไปก่อน โอ้โห สีสดจริง พี่มันอาจจะยับหน่อยนะ
ส่งฟรีนะคะกระสอบรีวิวส่งฟรีนะพี่บอกเลยไซส์ดีมาก
คือใคร เอฟ รีวิวอ่ะ มันดีอย่างเออ
ได้ทุกตัวนะ
ตรงได้ส่งฟรี แต่พอรีวิวขายไปแล้วลูกค้าหลังไมค์มา อยากได้กระสอบใหม่ ส่งฟรีได้ไหม
ไม่ได้นะคะ
เออ งั้นรีวิวอีกได้ไหม อยากได้ส่งฟรีพี่ประจำ
แล้วคือบางคนเขายังไม่เห็นรีวิวตอนนี้ไงลูกค้าเราไปตลาดอะเนาะ
อืม ไม่เห็นตอนแบบ นี่อ่ะ
โอ้โหใหม่มาก
ส่งฟรีเฉพาะรีวิว เพราะว่าเราถือว่าเราแบบเปิด
เปิดเนาะ
เปิดแล้วนะคะ
แล้วพี่ๆได้ทุกตัวเลยนะอุ้ยดูดิตัวนี้ลายแบบ
อืม
ลายวินเทจมากอะพี่งานดีเชื่อดิ
จะมาถามนะว่า
อู้ เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้วจ้า เอช แอนด์ เอ็ม หลายตัวแล้วนะ เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ย
โปโลตัวนี้
เสื้อเชิ้ตคอตตอน แขนยาวสั้นปนยาวแต่ว่าสั้นน้อยยาวเยอะ
เหนื่อยกับฝน
ถามว่าใหม่ไหมคือใหม่มาก ใหม่ ห้าพันห้า
อืมอืม
ได้ขนาดนี้โอเคแล้วเราไซส์ดีอ่ะ
ไซส์ไม่ไม่โอเวอร์นะพี่ไซส์แบบ
ปกติอะถ้าเราเปิดพวกเสื้อเชิ้ตอะอย่างน้อยอะเอ็ม
กำลังดี อืม
แอล ขึ้นถึง สาม เอ็กซ์ แอล มีแน่นอน แต่ป้ายนี้คือ
เริ่มแต่ S เลยเนาะ
เออ S เลยอะ S ผู้ชายอะ
มันเป็นสลิม ทรงสลิมอุ้ย
อุ้ยอะไรอะ
ขาแลบปะดิ มืดแล้วเนี่ยอุ้ยมันไม่ได้แลบอย่างเดียวมันร้องด้วยเนี่ย
อุตสาบานอะไรไปปะวะ
สาบานรักกับใครไว้หรือเปล่าวะ
สาบานละเออสาบานรักกับใครไว้หรือเปล่าเนี่ย แอล แอล Bean ค่ะงั้นเราต้องถอนคำสาบานทุกอย่าง <laughs> ได้นะ
อืม
มึงสาบานไว้หรือเปล่ามึงจะรักผัวมึงคนเดียวอ่ะ
ไม่เคยเลย ไม่ไม่เคยสาบานรักใครเลยนะ
<laughs> จริงเหรอ
เออดิ
เออถ้ามึงรักอีกคนหนึ่งก็ไม่ผิดใช่ปะ
ใช่ผมไม่เคยไม่เคยบอกไม่เคยสาบาน
อุ้ยพี่สกอต สวยจัง
อุ้ย
โอนเงิน
เอาอย่างอ่ะ โอเค
โอนโอน
เดี๋ยวรอ รอแป๊บหนึ่งคุณพี่
โหดูดิ ใหม่มากเลยอะ
ใหม่คือใหม่คือ
คอแบบยังแข็งโป๊กเลย
คือรีดอย่างเดียวก็ได้แล้วอ่ะพี่บางแต่ถ้าซักรีดก็ดีนะ
กสิกร อะไร ศูนย์เก้าสอง สองเก้าห้า
รีวิวงานอะไรต่อคะน้องยังไม่รู้เลยอ่ะคุณพี่เดี๋ยวดูไปนุ่มดิพี่ได้ยินเสียงฝนไหมอ่ะ
แปดเจ็ด ได้
ครึ่งข้างครึ่งข้างแล้วอ่ะ หนูก็จำไม่ได้นะหนูไปสาบานรักกับใครไว้หรือเปล่า
ฟ้าร้องหนักมากตอนนี้มืดตึ๊ด่ตื่นเลย
พี จริงๆ
หนูกลัวว่าหนูไลฟ์ๆอยู่
ปุ้งปังเปรียงปลังขึ้นมาก็อย่าลืมนะคุณพี่
ปร่างลงมานี่
แอโร่ค่ะ มุกไปสาบานรักกับใครไว้หรือเปล่าเธอ
เค ฉันบอกแล้วฉันไม่เคยฉันไม่เคยสาบานรักใครเลย
อุ้ยแอโร่อุ้ยสีคือสดแท้วะ
ค้ามองออกว่าเหอะมันสดมันมืดนะ
โอ้สีแต่แสงมันแบบ
อืม ซี เคอีกแล้ว
คือผ้าดีจริงๆพี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปพรุ่งนี้เอา
ฝนเว้ย เบื่อฝน
ดูดิ เชิ้ตแบบเชิ้ตผู้ดีอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่เจนถ่าย อ่าช่วยช่วยพี่เจนยกของขึ้นรถลูกค้าหน่อย จะให้พี่เจนถ่ายรูปสลิปให้หน่อยนะ
อุ้ยมาแล้ว
โอ้ย
ลูกค้าจะรีบนิดนึงนะพี่จ๋า
ลมมาแล้ว ลมแรงมาก
เราไม่อยากเปิดใหม่ยังไงพี่ของมันมีน้อยมีสิบกว่าลูกเอง ของมีน้อย อยากจะแบบไลฟ์ให้มันเสร็จสิ้นคลิปก่อนแล้วค่อยตกนะจ๊ะ
อีกนิดนึง
นิดเดียวค่ะอย่าเพิ่งนะคะ
อย่านะคะอย่านะคะ
อ้าย วิ่งเลยนะไหนบอกไม่เคยสาบานไง
จำไม่ได้
พี่แบรนด์ระดับโลก เอ็ม เค ดู
ไปแล้วเดี๋ยวหมาผมไปเล่นน้ำ
เอาเหรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดมาดูหลังบ้าน
ได้เลย
ขอบคุณมากค่ะพี่
หมาเล่นน้ำแล้ว
เออหมาที่บ้านเล่นแล้วเนี่ยป่านเนี้ย เผลอไม่ได้เลยไอ้ถังเนี่ย ไม่ใช่กลับไปไข่บวมอีกนะ
มันชอบเล่นน้ำไง
อืมพี่ผ้าดีมากเลยอ่ะเบอร์หนึ่งอุ้ยสมกับ เบอร์หนึ่งจริง ห้าพันห้าพี่สุมาลีรับเลย จะบอกเลยว่าเลิศ
สวยนะนานๆมาได้มานะเนี่ยไซส์แบบเนี้ย
ไซส์แบบนี้ไม่เคยเจอนะพี่ไซส์ที่แบบ
ไซส์บ้านเราอ่ะ
เล็กอะไซส์บ้านเราอะแล้วผ้าเบอร์หนึ่งอะ
อุ้ย หนักหน่วงแล้วครับผม
โกดังนู้นปิดยัง โอเค เหมียวปิดมานิดนึงปิดปิดกันไอ้นี่มา โอเค โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอพอพอ พอพูดว่าอะไรนะ
พูดว่าอะไรพอแล้วพอแล้ว
เอาเยอะ
ฮะ ยาวี
บรรยากาศแบบนี้อุ้ย้
โอ้ยมาแล ว
ท่ามกลางฝนโปรยปราย
ลูกค้าไซส์ดีนะบอกเลยไซส์เริ่ม S เลยปกติไม่เคยมีนะคะ S น่ะถ้าของผู้ชายส่วนใหญ่นะเริ่มแบบ เอ็ม แอล เลยอะ
สีสดด้วยอ่ะ
ผ้าบางสีสดผ้าคอตตอน
โปโล
อันไหนโปโล
แบรนด์มีให้ลุ้นเรื่อยๆเห็นปะแบรนด์ออกเรื่อยๆโอ้โห
เออ
ลูกค้าจะฟังเรา กระสอบรุ่นนี้มันจะเขียนมาสองร้อยตัวนะพี่พี่
คุ้มด้วยอ่ะได้ตั้งสองร้อยตัว มาแล้วมาแล้ว ไอ้มุกนั่งริมด้วยนะ
ของเราไม่เคยสาบานรักกับใครหรอก
ไม่เป็นไรคนดี
อืม
พระคุ้มครอง เปล่ากูเป็นคนเลว
ไม่ใช่คนดีอะดิ
ฉันเป็นคนเลว
คนเทาเทา
ฉันเป็นคนเทาๆเหรอ
คนเทาเทา
โอ้ยพี่ก็ดีแท้ว่ะ
ว้ายถามจริงๆ
อะไรอ่ะเจออะไรอ่ะ
มันใช่เหรอวะมันจะมาได้เหรอวะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อาจจะไม่ใช่หรืออาจจะใช่แล้วแต่ไม่รู้ ว้า
โอ้ยปิดมาเลย
ย
ไปเร็วเร็วเร็วปิดเลยปิดเลย
ลูกค้า
โอ้ พี่
แซงเลอลอง
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ ยิบแซง
โอ้โห อ้าวทิ้งพี่เมย์ข้างนอก
พี่แม่อย่างนอก โอ๊ย มีแซงเลอลองมาด้วยเหรอวะ
นั่นน่ะสิ
ไม่คือเรารีวิวได้เหรอวะเนี่ยมองไม่เห็นอะไรแล้ว ดูดิ
ก็นั่นน่ะสิเปิดไฟหมดแล้วเหรอ
เปิดละ ปะปะ
โหย
ใครจะเอาเอฟตามมาลูกค้า
ลูกค้า เออ
มา พี่เจ
ทำไมอ่ะ
หนูไม่ใช่ มนุษย์ยุคหินนะ พี่เจน ขอพูดแบบนี้เลยนะ
เดี๋ยวก็ถอดหัวหรอกคืนเนี้ย
เออ เดี๋ยวมันหลอกเลยนะ มาสิงไงมาสิงเลยนะ
โอ้ย
ตายแล้ว ตายแล้ว
กล้วยกล้วยอุ้ย สวยจังเลยกล้วยลูกค้ามองเห็นกันไหมเนี่ยสีสดมาก
โอ้ยสีสดดีจริงๆว่ะ
ใครรับรีวิวพิมพ์รับตามมาเลยนะคะพรุ่งนี้จะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูเด้อ ป้ายมาเลยจ้า
มืดมาก พี่หนูรีวิวกันแบบ
เสียดายอ่ะลูกค้างานสวยด้วยอ่ะ
จนจบเนี่ย
เนาะ
มันมาใหม่อยากเปิดให้มัน
ห้าพันห้านะงานเบอร์หนึ่งนะคุณพี่งานเบอร์หนึ่งไซส์ดีมากจะบอกว่ารุ่นนี้ไซส์ดีจริงๆนะคะใครสนใจแคปหน้าจอสั่งเลยจ้า
เต็มคลิป